ต่อยฉันต้องเสียใจเพราะการกระทำของใครที่ทำให้เป็นแบบนี้ต่อยฉันนั้นอกหักไม่เจอรักฉันก็เยันมันใจเจอไม่ยอมพ่ายแพ้ฉันก็มีหัวใจ อย่างคนอื่นเขาก็จะปวดร้าวเหมือนกันเมื่อโดนทำร้ายอายอะยิง่ทงทำซื้อบุยน,นี้มันคงไม่มีความหมายเมือเป็นแบบนี้เป็นอย่างนี้กับใคร ใครจะมาสนใจเป็นคนแซ่ซ่ซเดินบ,บ้าปีรักเธออายวะทั้งที่ไม่ควรเธอกับเธอด้วยซ้ำเป็นคนซุ่มซ่ามซื่อบืดอดึนน้ามือนไม่เป็นบ้าฉันละก็ไม่ฉลาด เดือนอาจะมีคนรักอย่างเคยลองแบบเต็มที่ไม่ค่อยได้เพราะแม่นอนอยู่เหมือนกันแหละเพราะผม